โอเคครับ สวัสดีครับ
ล้างแขนเสือ
ตอนนี้ก็
เสื้อ
ตาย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 
เสื้อ
น่าจะ
โอ้สักเกินนี่นะมันแบบ
ฮะ เออ
เที่ยง
เอาอยู่ผู้เดียวเลยจ้ะนี่นะ
กว่าๆแล้วนะครับเที่ยงกว่าๆแล้วนะก็มีคุณพี่หลายคนก็
เจ้ามันไปที่ใด
คุณมีอะไร
บอกว่า เป็นบ้าหรือเปล่าคุยกับมือถือนะฮะก็ได้ประมาณ
จะไหนให้อีบอก
มันต่ำ
บ่ายสองกว่าๆแล้วตอนนี้
กินด้วย
เพียงแค่อยากมานำเสนอ
ขาม หอบใส่ข้าง
สาว
อาหารนะ
นำเสนออะไรไม่เห็นหรอก
เอ้ยบ่อยากกินบ่
ว่าแม่นบอน้องพิมมัน
นำเสนออะไรไม่เห็นถ่ายเอาเลยเธอ
มันบ่ได้
แซ่ไว้มัน
ถ่าย
นี่นะ
เดี๋ยวถ่ายใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับผมแป๊บนึง
ก็เทศเบิดบอกว่าเออไม่ได้บักต้นมะขาม
พูด
จะใส่เบิดได้ล่ะ
พูด
ใส่แต่
พูดเข้าเรื่องก่อนนะฮะตอนนี้
แซ่บบ่เลย
ไม่ต้องมาสนใจรอยเหี่ยวเลยนะตอนนี้นะเปลี่ยนมุมกล้องก่อนนะฮะ
มันแห้งโพดเนาะ
เมืองแม่อาจารย์
นะครับอันนี้เราจะอยากให้ดูนะฮะ
ค่ะดูอาหารการกินสิคะ
คำเดียวสิว่า
อาหารสิคะอาหารสิคะ
คิดซะว่าตำบักหุ่งบ้านคือ
ไข่ก็มีนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาเรียกไข่ทอดค่ะ
นะฮะ
บ่แม่นเขาว่า
ทอดไข่
ตกไปที่อะไร
สูตรเขาสูตรเขา
ค่ะ
อ่ะ
ก็เลยบ่เถียง
แล้วตอนปลาแดกไหมตอนปลาแดก
สูตรเขา เป็นสูตรของมัน
มันแสบบ่ล่ะไอ้จ้อย
ตอนปลาแดกตอนปลาแดกค่ะ
จ้อยมันแสบบ่ล่ะ
เอาปลาร้า
ขายไม่ได้นะขายไม่ได้
เอาปลาร้าสักตอนไหมจ๊ะ
ตอนปลาแดกหายไปแล้ว
ขายไม่ได้นะขายไม่ได้
โอ้ยมันหายไปแล้ว โอ้ยน่ากลัว
มันหล่นนะน่ากลัว
ขายไม่ได้ขายไม่ได้นะขายไม่ได้นะ
อ่า ซ่อนๆเนาะ
เป็ดปุเรเป็นตัว
ไม่ใช่เรื่องที่น่าอิจฉานะครับสำหรับอาหาร
โอ้ของเธอเองของเธอเอง
แต่ค่าแต่ละคาบนะครับ
เธอใช้
ถ้าวันไหนที่ไหลรวมมารวมกันนะครับก็จะเกิด
เธอไลฟ์สดนะ
ไหลรวม
การเป็นการ
แหมมึง
เป็น
รอริงรอ
หอยดอง
ส้มตำนะฮะส้มตำนะฮะ
เออหอยดองมาเทศไหมเอา
ใส่นิดเดียว
เอาหอย
ส้มตำนะครับ
เอง
ทำไมไม่เห็นตั้ง
อันนี้ส้มตำนะฮะ
หาก
ประเทศน้ำออกก็เอาใส่ถ้วยมาว่า
เจ๊นำบอกว่าใส่เจาะส่วนอย่างไร
มันเค็มไง
ใส่
ไม่
บ่อันนั้นรอด
จานไว้
เค็ม
เดียวแล้ว
ใส่จานอีกรอบนึง
ไม่น่าบอกด้วยว่า
อันมันจะตอบหูจักอยู่เขาหูจัก
แต่ว่า